เสียงฟ้าร้องครืนครืนก้องสะท้อนมาจากขอบฟ้า หยดฝนโปรยลงมาจากท้องฟ้าที่มืดมน ทุกคนในหมู่บ้านรีบก้าวเท้าเข้าบ้านของตัวเอง ปิดหน้าต่างประตูและก่อไฟในครัวเพื่อหลบซ่อนจากความเปียกชื้นที่หนาวเหน็บ ท่ามกลางสายฝนที่สาดซัด ถนนดินสายเล็กๆกลับมีเงาของชายชราในจีวรเก่าๆเดินอยู่ นั่นคือพระธุดงค์รูปหนึ่ง ผู้ซึ่งเพิ่งเดินทางผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เพื่อแสวงหาความสงบ พระรูปนั้นอิดโรย เท้าเปียกชุ่มจนจีวรหนักอึ้ง แต่ดวงตายังคงสงบนิ่ง ท่านก้าวเท้าช้าๆไปตามถนนโดยไม่สนใจสายฝนที่ซัดแรงขึ้นทุกที ทันใดนั้นเอง เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นมาจากอีกฟากถนน ไฟหน้ารถสว่างวาบ และภายในพริบตาเดียว ร่างของพระธุดงค์ก็ถูกชนกระเด็นไปกลางถนน ฝนยังตก น้ำฝนไหลรวมเป็นสายเลือดไหลปนไปกับน้ำอย่างน่าสะพรึง พระธุดงค์นอนนิ่งร่างกายสะบักสะบอม ลมหายใจแผ่วเบาแต่ยังไม่ขาด เสียงรถที่ชนหยุดลงเพียงครู่ ก่อนเร่งเครื่องหนีหายไปในความมืด บ้านเรือนใกล้เคียงต่างเปิดหน้าต่างออกมาดู แต่ไม่มีใครกล้าออกมาช่วย ชาวบ้านหลายคนยืนมองจากในเงามืด บางคนส่ายหน้าบางคนกระซิบกระซาบ แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องหรือช่วยเหลือพระที่ถูกรถชนตรงหน้า อย่าเข้าไปยุ่งเลยเดี๋ยวซวยไปด้วย พระธุดงค์มาแปลกๆไม่ใช่พระวัดเราอย่าไปยุ่งจะดีกว่า เขาอาจมีเวรกรรมของเขาเองปล่อยไปเถอะคำพูดเหล่านี้ดังแว่วท่ามกลางเสียงฝน เต็มไปด้วยความกลัวและความเฉยชา พระธุดงค์ยังคงนอนนิ่ง สายตาเลื่อนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ร่างกายที่เปียกปอนนั้นสั่นระริกด้วยความหนาวและความเจ็บปวด เวลาผ่านไปช้า หาหะ ฝนยังคงตกไม่หยุด ผู้คนยังคงเมินเฉย จนกระทั่ง เงาหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด ชายแปลกหน้าในชุดเก่า หาหะ ร่างสูงโปร่งดวงตาคมลึกและมีรอยแผลเป็นเล็กๆบนใบหน้า เขาเดินฝ่าสายฝนเข้ามา หยุดยืนข้างร่างของพระธุดงค์ ชาวบ้านที่แอบมองอยู่ในบ้านต่างพึมพำอย่างหวาดระแวง ใครกัน ชายคนนั้นไม่ใช่คนในหมู่บ้านเรา เขามาทำอะไรกลางดึกแบบนี้ แต่ชายลึกลับไม่ได้สนใจสายตาเหล่านั้น เขาคุกเข่าลงข้างพระธุดงค์ ใช้มือตรวจชีพจร ก่อนจะพึมพำเสียงแผ่ว หาหะ ยังไม่ตายท่านยังมีลมหายใจ ชายลึกลับตัดสินใจอุ้มพระธุดงค์ขึ้นบนบ่า ทั้งที่ร่างกายนั้นเต็มไปด้วยเลือดและความชื้นจากฝน แต่เขากลับก้าวมั่นคงไม่ลังเล ฝ่าไปในสายฝนที่โหมแรง ทุกสายตายังคงจับจ้อง บางคนสับสนบางคนไม่พอใจที่คนแปลกหน้ามายุ่งเรื่องนี้ แต่ไม่มีใครกล้าออกมาห้าม ชายลึกลับเดินหายไปในความมืด พร้อมกับร่างของพระที่บาดเจ็บสาหัส คืนฝนตกเงียบงันอีกครั้ง ทิ้งเพียงคำถามไว้ให้ชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ชายคนนั้นเป็นใคร ทำไมเขาถึงกล้าอุ้มพระที่คนทั้งหมู่บ้านต่างเมินเฉย และโชคชะตาของพระธุดงค์รูปนี้จะพลิกผันไปเช่นไร เสียงฝนยังคงตกกระหน่ำ สายฟ้าแลบแปลบปรับกลางท้องฟ้า ชายลึกลับอุ้มพระธุดงค์ที่สลบสลายอยู่บนบ่า ร่างทั้งสองเปียกโชก แต่เขายังคงก้าวมั่นคงไปข้างหน้า แทนที่จะตรงไปที่วัดหรือบ้านของชาวบ้าน เขากลับเลือกเดินลึกเข้าไปทางป่าเงียบ ทางที่ไม่มีใครกล้าใช้ยามค่ำคืน ไม้ใหญ่เรียงรายบดบังแสงจันทร์ ใบไม้เปียกชุ่มไหวกระเพื่อมไปตามแรงลม บรรยากาศรอบด้านชวนให้ขนลุก แต่ชายลึกลับกลับไม่สะทกสะท้าน ในที่สุดเขาก็มาหยุดที่บ้านไม้หลังหนึ่ง บ้านเก่าคร่ำคร่าที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน หน้าต่างแตกบานประตูผุกร่อน เถาวัลย์ขึ้นพันเต็มไปหมด หากเป็นคนทั่วไปคงไม่กล้าเข้าใกล้ แต่เขากลับผลักประตูไม้ที่ส่งเสียงเอ็ดอาด แล้วพาร่างพระธุดงค์เข้าไปวางในห้องกลางบ้าน ไฟตะเกียงเล็กๆถูกจุดขึ้น ให้แสงสลัวสลัวส่องทั่วห้อง ชายลึกลับรีบหาผ้าสะอาดเก่าๆที่พอมี เช็ดเลือดที่ไหลอาบร่างพระธุดงค์ ก่อนจะใช้สมุนไพรบางอย่างงบบดละเอียด ทาบนบาดแผลอย่างระมัดระวัง เสียงหายใจของพระยังแผ่วเบา แต่สม่ำเสมอขึ้นทีละน้อย ชายลึกลับพึมพำในความมืด ท่านต้องอยู่ต่อไป ชะตาของท่านยังไม่จบที่ถนนในคืนนั้น เช้าวันถัดมา สายฝนหยุดตกเหลือเพียงกลิ่นดินชื้นโชยไปทั่วป่า พระธุดงค์ค่อยๆลืมตา เห็นเพดานไม้เก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น เสียงนกป่าขับขานอยู่ไกล หาหะ ท่านพยายามขยับแต่ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ชายลึกลับที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆจึงหันมาสบตา พร้อมกับรอยยิ้มบาง หาหะ อย่าเพิ่งขยับท่านบาดเจ็บหนัก พระจ้องเขาอย่างงงงัน ก่อนเอ่ยเสียงแผ่ว โยมเป็นใคร ทำไมถึงช่วยเราไว้ ชายลึกลับเงียบไปชั่วครู่ ก่อนตอบเรียบ หาหะ เราเป็นเพียงคนผ่านมา ที่ไม่อาจทนเห็นท่านถูกทิ้งไว้กลางสายฝน พระเม้มริมฝีปาก แววตาสั่นไหว เพราะท่านจำได้ดี ตอนที่เลือดไหลกลางถนน ชาวบ้านทุกคนต่างมองด้วยสายตาเฉยชา ไม่มีใครกล้าออกมาช่วย ความเจ็บปวดจากร่างกาย ไม่รุนแรงเท่าความเจ็บช้ำในใจ หลายวันต่อมา ชายลึกลับยังคงดูแลพระธุดงค์ในบ้านร้างกลางป่า เขานำอาหารน้ำและสมุนไพรมาให้ แม้ไม่พูดมากแต่การกระทำของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจ พระเริ่มมีแรงขึ้นทีละน้อย บาดแผลค่อยๆ สมาน และในคืนหนึ่งท่านก็ตัดสินใจถามอีกครั้ง โยมเหตุใดถึงเลือกช่วยเรา ทั้งที่คนในหมู่บ้านยังเมินเฉยไม่แม้แต่จะขยับมือ ชายลึกลับนิ่งไป สายตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างที่มืดสนิท ก่อนเอ่ยเสียงต่ำ เพราะข้าเคยเป็นเหมือนท่าน เคยล้มกลางถนน และไม่มีใครยื่นมือช่วยเช่นกัน คำพูดนั้นทำให้พระเงียบไป หัวใจหนักอึ้งด้วยความสงสาร ชายลึกลับไม่เล่ารายละเอียด แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยอดีตที่เจ็บปวด ความโดดเดี่ยวที่สลักลึกลงในจิตใจ และอาจเพราะอดีตนั้นเอง เขาถึงไม่อาจปล่อยให้พระธุดงค์ตายไปต่อหน้าต่อตา คืนวันผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างพระกับชายลึกลับเริ่มแน่นแฟ้น พระได้ใช้เวลาสอนธรรมะเล็กๆน้อย หาหะ เช่นเรื่อง เมตตา และการให้อภัย แม้ชายลึกลับจะหัวเราะเบาๆและบอกว่าตนไม่คู่ควร แต่ในแววตาของเขากลับเริ่มมีแสงสว่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ขณะเดียวกัน ในหมู่บ้านกลับเกิดกระแสซุบซิบหนาหู พระรูปนั้นหายไปไหนแล้ว หรือว่าตายไปแล้ว คืนนั้นเห็นชายประหลาดอุ้มไปไม่รู้เป็นใคร บางคนแสดงความโล่งอก บางคนกลับมีความหวาดกลัวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอาจนำเคราะห์ร้ายมาสู่หมู่บ้าน ความเมินเฉยเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดระแวง และความหวาดระแวงก็กำลังจะนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่1 สัปดาห์ต่อมา พระธุดงค์เริ่มเดินได้แม้ยังอ่อนแรง ท่านออกมายืนหน้าบ้านร้าง มองท้องฟ้าที่ปลอดโปร่ง เสียงลมพัดแผ่วผ่านใบไม้ ให้ความรู้สึกสงบ ชายลึกลับเดินมาข้าง หาหะ เอ่ยเบา หาหะ ท่านจะกลับไปที่หมู่บ้านหรือ พระยิ้มบาง หาหะ แล้วตอบว่า เรายังมีหน้าที่ต้องทำ ถึงเขาจะเมินเฉยต่อเรา แต่เราจะไม่เมินเฉยต่อเขา คำตอบนั้นทำให้ชายลึกลับชะงัก หัวใจบางส่วนที่ปิดตายมานาน กลับสั่นไหว เพราะพระรูปนี้ แม้จะถูกทอดทิ้งแต่ยังคงเลือกให้อภัย และยังเลือกที่จะกลับไปหาผู้คนที่ไม่เคยช่วยเหลือ ชายลึกลับไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด แต่ลึกๆในใจเขารู้ว่า นี่คือความกล้าหาญที่เหนือกว่าความเจ็บปวด รุ่งอรุณวันใหม่ หมอกบางลอยอ้อยอิงอยู่เหนือทุ่งนา แสงแดดแรกของวันส่องลอดผ่านแนวไม้ใหญ่ พระธุดงค์รูปนั้นยืนสงบอยู่หน้าบ้านร้าง จีวรที่ยังมีร่องรอยชื้นและคราบเลือดจาง หาหะ แต่ใบหน้ากลับเปี่ยมด้วยความสงบ ชายลึกลับยืนอยู่ไม่ไกล สายตายังคงจับจ้องพระด้วยความเงียบงัน ท่านแน่ใจแล้วหรือที่จะกลับไป เสียงถามนั้นเต็มไปด้วยความกังวล แต่พระยิ้มบางๆตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบ เรามาเพื่อโปรดสัตว์ หากหนีเพียงเพราะความเจ็บปวด ก็เท่ากับเราทิ้งหน้าที่ของตนเอง เมื่อถึงเวลา ชายลึกลับตัดสินใจเดินเคียงข้างพระ ทั้งสองมุ่งหน้าสู่หมู่บ้าน ก้าวเท้าผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยหยดน้ำค้าง เสียงนกในป่าขับขานเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ แต่ทว่า ทันทีที่พระธุดงค์ก้าวเข้าสู่เขตหมู่บ้าน เสียงซุบซิบก็ดังก้องไปทั่ว นั่นพระรูปนั้นท่านยังไม่ตายหรือ ตายจริงๆคงดีจะได้ไม่เอาเคราะห์ร้ายมาให้เรา แล้วชายคนนั้นอีกเป็นใครกันแน่ สายตาของชาวบ้านเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ไม่ใช่ความดีใจหรือความโล่งใจ แต่เป็นความกลัวและความไม่พอใจที่ท่านยังมีชีวิต พระธุดงค์หยุดยืน มองผู้คนที่เคยเพียงแอบดูจากหน้าต่างในคืนนั้น สายตาที่เต็มไปด้วยความเฉยชาและหวาดกลัว แต่ท่านกลับเอ่ยด้วยเสียงสงบ โยมทั้งหลาย อย่ากลัวเราเลย เรามาเพื่อโปรดไม่ใช่มานำเคราะห์ร้าย คำพูดนั้นเหมือนลมพัดผ่าน ไม่มีใครขยับเข้ามาใกล้ ทุกคนยังคงยืนห่าง หาหะ จนชายชราผู้ใหญ่บ้านเดินออกมา สีหน้าตึงเครียด ท่านพระเราไม่อาจรับท่านไว้ในหมู่บ้านได้ คืนนั้นการที่ท่านถูกรถชน เป็นลางร้ายที่พวกเราทุกคนไม่อาจรับไหว คำพูดนั้นทำให้ชายลึกลับที่ยืนอยู่ข้าง หาหะ กำหมัดแน่นด้วยความโกรธ เขาก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวสายตาคมวาว คนทั้งหมู่บ้านเมินเฉยต่อชีวิตคน พวกท่านเห็นพระบาดเจ็บแต่กลับไม่ช่วย แล้วบัดนี้ยังมีหน้ามาอ้างเรื่องลางร้ายอีกหรือ เสียงของเขาดังก้องจนผู้คนเงียบลง แต่ไม่นานนักก็มีเสียงกระซิบตามมา เขาเป็นใครกัน ทำไมพูดแทนพระ บางทีอาจเป็นพวกเดียวกัน ระวังไว้เถิดคนแปลกหน้ามักนำภัยมาเสมอ พระธุดงค์ยกมือขึ้นห้ามชายลึกลับ พร้อมกล่าวเสียงอ่อนโยน โยมอย่าโกรธเขาเลย ความกลัวทำให้คนตาบอด หากเขามองเราเป็นภัย ก็จงให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ชายลึกลับกัดฟัน แต่สุดท้ายก็ยอมถอย เพราะรู้ดีว่าเสียงของพระนั้นหนักแน่นกว่าคำใด หาหะ ในวันถัดมา พระธุดงค์ยังคงเลือกพำนักอยู่ใกล้หมู่บ้าน แม้ไม่ได้รับการต้อนรับ ท่านก็ปักกลดใต้ต้นโพใหญ่ริมหมู่บ้าน บิณฑบาตในตอนเช้า แม้ชาวบ้านหลายคนจะไม่ใส่บาตร แต่ท่านก็ยังยิ้มอ่อนและเดินต่อไป ชายลึกลับคอยช่วยเหลืออยู่ไม่ห่าง คอยดูแลยามค่ำคืน เพราะยังไม่ไว้วางใจสายตาที่คนในหมู่บ้านมองมา ไม่นานนัก เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นในหมู่บ้าน วันหนึ่งวัวหลายตัวหายไปจากคอก อีกวันเด็กเล็กป่วยกระทันหันโดยหาสาเหตุไม่ได้ ต่อมาโรงเก็บข้าวเกิดไฟลุกไหม้กลางดึก ทุกเหตุการณ์สร้างความตื่นตระหนก ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่า ทั้งหมดนี้เกิดจากพระธุดงค์คนนั้น เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง เราบอกแล้วใช่ไหม การที่เขายังอยู่เป็นเคราะห์ร้าย ถ้าไม่ไล่พระกับชายประหลาดนั่นออกไป หมู่บ้านเราต้องล่มแน่ คืนหนึ่ง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งจุดคบไฟ เดินตรงไปที่กลดใต้ต้นโพ เสียงตะโกนก้อง ออกไปจากหมู่บ้านเรา ท่านนำแต่เคราะห์ร้ายมาให้ ชายลึกลับรีบยืนขวาง ดวงตาวาวโรจน์ดั่งเปลวเพลิง หากใครแตะต้องพระแม้แต่น้อย ต้องผ่านข้าไปก่อน บรรยากาศตึงเครียด ผู้คนถือไม้และหิน พระธุดงค์จึงรีบก้าวออกมา ยกมือห้ามชายลึกลับ ก่อนหันไปหาชาวบ้าน โยมทั้งหลาย เคราะห์ร้ายมิได้มาจากเรา แต่มาจากความกลัวที่กัดกินใจพวกท่านต่างหาก คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า บางคนเริ่มลังเล แต่บางคนยังคงเชื่อในความหวาดกลัว ขณะความวุ่นวายกำลังปะทุ เสียงเด็กน้อยร้องไห้ก็ดังขึ้น ชาวบ้านหญิงคนหนึ่งวิ่งมาพร้อมลูกในอ้อมแขน เด็กน้อยตัวร้อนจัดหายใจติดขัด ช่วยด้วย ลูกข้าจะไม่รอดแล้ว ทุกคนหันขวับ รวมถึงพระธุดงค์ ท่านรีบก้าวเข้าไปดู แม้จะถูกห้ามแต่แม่เด็กก็ร้องไห้อ้อนวอน พระธุดงค์เอื้อมมือวางเบาๆที่หน้าผากเด็ก หลับตาและสวดมนต์เสียงแผ่ว ชายลึกลับยืนเฝ้าไม่ให้ใครเข้ามาขัดขวาง เวลาผ่านไปไม่นาน อาการเด็กน้อยเริ่มผ่อนคลาย เสียงหายใจกลับมาเป็นจังหวะ ไข้ค่อยๆลดลงอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้คนต่างตกตะลึง บางคนถึงกับคุกเข่าลงกับพื้น สายตาที่เต็มไปด้วยความกลัว กลับเปลี่ยนเป็นความศรัทธาในชั่วขณะ ผู้ใหญ่บ้านที่ยืนดูอยู่เงียบ หาหะ ถึงกับต้องพึมพำ นี่มิใช่เคราะห์ร้าย แต่เป็นพรชัดๆ คืนนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ แต่ในหัวใจของผู้คนเริ่มเกิดความลังเล สิ่งที่เคยเชื่อมาตลอดอาจไม่ใช่ความจริง พระที่พวกเขาเมินเฉย อาจเป็นผู้ที่ถูกส่งมาเพื่อเปลี่ยนชะตาของพวกเขาก็เป็นได้ รุ่งเช้าวันใหม่ เสียงระฆังวัดที่อยู่ห่างไกลดังแว่วมา สายหมอกบางคลอเคลียผืนนา ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มออกมาพร้อมกับสีหน้าที่ต่างจากเดิม ครั้งนี้ไม่มีความหวาดระแวง แต่เป็นความสับสนและความรู้สึกผิดที่เกาะกินหัวใจ เมื่อคืนทุกคนได้เห็นกับตา เด็กน้อยที่ใกล้ตายกลับรอดเพราะพระธุดงค์ สิ่งที่พวกเขาเคยเชื่อว่าเป็นลางร้าย กลายเป็นคำโกหกที่ตนสร้างขึ้นเองด้วยความกลัว พระธุดงค์เดินออกจากกลดใต้ต้นโพ ชายลึกลับยังคงเดินเคียงข้าง รอยยิ้มอ่อนโยนของท่านฉายชัดใต้แสงเช้า ผู้ใหญ่บ้านก้าวออกมาข้างหน้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความละอาย เขาคุกเข่าลงตรงหน้าพระ เสียงสั่นเครือ ขออภัยที่พวกเราทุกคนเมินเฉยในคืนที่ท่านถูกรถชน ขอโทษที่ผลักไสและกล่าวหาท่านว่าเป็นเคราะห์ร้าย พวกเราผิดไปแล้ว ชาวบ้านคนอื่นๆเริ่มคุกเข่าตาม บางคนร่ำไห้ บางคนก้มกราบแทบเท้า น้ำตาแห่งความละอายไหลริน พระธุดงค์ก้มมองด้วยแววตาเมตตา ก่อนจะเอ่ยเสียงอ่อนโยน โยมทั้งหลาย ความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งน่ากลัว น่ากลัวกว่าคือการไม่ยอมแก้ไข เราให้อภัยพวกท่านแล้ว คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศทั้งหมู่บ้านอบอุ่น เสมือนมีแสงสว่างส่องผ่านหัวใจที่เคยมืดบอด แต่ทว่า ในใจของชายลึกลับยังคงมีเงามืด เขายืนเงียบมองเหตุการณ์ตรงหน้า จนพระเหลือบสายตามาหา ราวกับอ่านใจออก โยมยังไม่ให้อภัยตนเองหรือ ชายลึกลับชะงัก ริมฝีปากเม้มแน่น แววตาที่แข็งกร้าวพลันสั่นไหว ในคืนนั้น เขาตัดสินใจเปิดใจ เล่าเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครรู้ หลายปีก่อน เขาเคยเป็นชายหนุ่มในเมืองใหญ่ วันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุรถชนกลางถนน เขานอนจมกองเลือด แต่ผู้คนกลับเพียงเดินผ่าน บางคนหยุดถ่ายรูป บางคนหัวเราะ แต่ไม่มีใครยื่นมือช่วย แม้เขาจะรอดมาได้ แต่บาดแผลในใจกลับไม่เคยสมาน เขาเกลียดสายตาเมินเฉยของผู้คน และเลือกจะเร่ร่อนหลีกหนีสังคมมาตลอด เมื่อฟังจบ พระธุดงค์เพียงเอ่ยสั้น หาหะ โยมเจ็บปวดนั้นคือครู มันพาโยมมาเจอเรา และทำให้โยมเลือกจะไม่เมินเฉยต่อชีวิตผู้อื่นอีก ชายลึกลับนิ่ง หัวใจที่หนักอึ้งเริ่มเบาลง เขามองพระด้วยสายตาใหม่ สายตาที่เต็มไปด้วยการยอมรับและความศรัทธา หลายสัปดาห์ผ่านไป พระธุดงค์ยังคงพำนักอยู่ที่หมู่บ้าน คราวนี้ชาวบ้านต่างออกมาต้อนรับ มีทั้งข้าวปลาอาหารและน้ำใจ ผู้คนที่เคยหวาดกลัวกลับแปรเปลี่ยนเป็นศรัทธาลึกซึ้ง หมู่บ้านเล็กๆที่เคยเต็มไปด้วยความเฉยชา กลับเริ่มมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะและการช่วยเหลือเกื้อกูล ทั้งหมดนี้ เพราะเหตุการณ์ในคืนฝนตก คืนที่ทุกคนเมินเฉย แต่มีเพียงชายลึกลับที่กล้าอุ้มพระขึ้นจากถนน คืนหนึ่ง พระธุดงค์มองดวงดาวบนฟ้า ชายลึกลับนั่งอยู่ข้าง หาหะ พระเอ่ยด้วยเสียงเบา โชคชะตาของเราถูกพลิก ไม่ใช่เพราะเราลำพัง แต่เพราะโยมเลือกจะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ เมตตาหนึ่งครั้งอาจเปลี่ยนชะตาทั้งชีวิตได้ ชายลึกลับเงยหน้ามองท้องฟ้า รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าที่เคยแข็งกระด้าง น้ำตาเอ่อคลอแต่เป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย วันรุ่งขึ้น พระธุดงค์ตัดสินใจออกเดินธุดงค์ต่อ ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านมาส่งด้วยน้ำตาและคำอธิษฐาน ชายลึกลับยืนเงียบอยู่ด้านหลัง หัวใจลังเลว่าควรไปต่อหรืออยู่ที่นี่ พระหันกลับมา สายตาเปี่ยมเมตตา โยมทุกคนล้วนมีทางเดินของตน หากใจบอกให้เดินต่อจงเดิน หากใจบอกให้หยุดจงหยุด แต่อย่าลืมเมตตาที่โยมได้เลือกและในคืนนั้น ชายลึกลับก้มศีรษะ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า บาดแผลในใจที่ติดค้างมานานเริ่มหายสนิท พระธุดงค์ก้าวเดินต่อไป จีวรพลิ้วไหวตามสายลม เงาของท่านค่อยๆเลือนหายไปกับป่าเขียวขจี ทิ้งไว้เพียงตำนานที่ไม่มีวันลืม ตำนานของชายลึกลับผู้พลิกชะตา และพระธุดงค์ผู้ให้อภัย